ซึ่งเราก็ให้ในราคาที่ถือได้ว่ามากกว่าราคาหน้าเหรียญหลายเท่าตัวเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี แล้วก็ ปีพศนี้ก็ราคานั้นค่อนข้างสูงนะครับ ทางช่องของเราให้ถึง
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้เรามาพบกันกับเหรียญชนิดราคาสิบบาท ซึ่งเหรียญสิบบาทนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยมในการเก็บสะสมในยุคนี้สมัยนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ หลายๆคน สอบถามเข้ามาเหรียญปีพศนี้เป็นอย่างไร มีการเก็บสะสมมีความนิยมมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องเหรียญ เหรียญนี้กันนะครับ ซึ่งเหรียญสิบบาทนั้น รุ่นเก่าที่ผลิตมาในหลายๆปีพศด้วยกัน แต่ มีอยู่ เพียงแค่ไม่กี่ปีพศ นะครับที่ มีราคาที่ต่ำเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเหรียญที่ผลิตขึ้นมา รุ่นเก่านี้ มีราคาการประเมินนั้นถือได้ว่าสูงอย่างมากขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า หลายๆคนเลือกเก็บสะสมเพราะราคา หลายๆคนเลือกเก็บสะสมเพราะ เริ่มที่จะหายนะครับ เหรียญ สิบบาท ขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าเริ่มหดหาย เริ่มหายไปแล้ว นะครับ ในระบบหมุนเวียน ซึ่งหลายๆคนก็ นำมาใช้ในการเก็งกำไร การซื้อขายแลกเปลี่ยน ใน ระบบนักสะสม ก็ถือว่าได้เป็นกอบเป็นกำสำหรับ นักสะสมหรือว่านักลงทุน ซึ่งเหรียญสิบบาท ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญสิบบาทที่ ยังพอมีราคาใน ช่วงนี้นะครับ ราคาถึงจะไม่สูง แต่ก็ถือได้ว่า เป็นเหรียญที่ ทุกคนนั้นไม่พลาดที่จะเก็บสะสมนะครับ ด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะครับ หรือว่าองค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะพี่น้อง ซึ่งเหรียญ เหล่านี้ นำออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนอย่างมากเลยทีเดียว ดังนั้นการสึกหรอสภาพต่างๆก็ หาในลักษณะที่สวยงามนั้นค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ การซื้อขายในระบบ นักสะสม หรือว่านักเก็งกำไรต่างๆนั้น ก็ถือได้ว่า ยังมีให้เราได้เห็นอยู่ นะครับ ถึงราคานั้นจะไม่สูงแต่ก็มากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัว ทางช่องของเรา ก็มีความต้องการในเหรียญเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ เหรียญที่ผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ขององค์พ่อหลวงรเก้าของเรานะครับ ทางช่องของเราก็มีความต้องการในหลายๆปีพศด้วยกัน รวมถึงเหรียญปีพศนี้ด้วย เนาะ เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทางช่องของเรานั้น ถ้า มีสภาพที่ สวยงามลวดลายชัดเจนนะครับ สภาพที่สมบูรณ์นั่นเองนะพี่น้องทางช่องของเราก็ ให้ในราคาค่อนข้างที่จะสูงพอได้เช่นเดียวกันถึงแม้ การประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี ของปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี้ยังไม่สูงเท่าที่ควร แต่ก็ การซื้อขายในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามของทางช่องของเราก็ถือว่าให้ในราคาที่สูงพอได้นะครับ เมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญหลายเท่าตัวเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีนะครับเหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แบบปกติที่ผ่านการใช้งานแล้ว ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม อยากจะแบ่งปันสามารถแบ่งปันได้ในช่องทางต่างๆนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่สามเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่เก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา